ประเด็นที่น่าคิดและน่าคุยมากเลยนะฮะก็คือเนี่ยเราจะมั่นใจได้ไงว่าเราจะไปสวรรค์ น่าคิดมากว่าเราไปได้ไม่ได้ด้วยกำลังของเราเองและถ้าเราไม่รู้จักพระเจ้า เรามั่นใจได้เลยว่าเราไปอยู่ในนรกแน่นอน <laughs> นะ เนี่ยนี่นี่นี่เรียกว่าก่อนที่จะมั่นใจตัวเองนะฮะถ้ามั่นใจตัวเองอย่างเดียวนะครับพี่น้องไม่ได้ไปสวรรค์นะครับนะแต่ถ้าเรามั่นใจและวางใจในวิธีการของพระเจ้าคือวิธีการของพระเจ้าที่ทรงโปรดส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาในโลกนี้เพื่อไถ่บาปเราและในความตายของพระองค์นั้นพระองค์ได้เป็นเหมือนกับการจ่ายราคานะฮะแลกเราที่เรานั้นติดอยู่เป็นทาสนะฮะนะครับแลกเรามาให้เรามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งในทางของพระเจ้าพี่น้องถ้าเราไว้ใจวางใจในพระเยซูคริสต์เราเชื่อในพระเยซูคริสต์จะไม่มีการลงโทษจะไม่พินาศนะก็บอกว่าจะมีชีวิตนิรันดร์ด้วยและชีวิตชีวิตนิรันดร์เนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่ที่ไหนล่ะฮะก็อยู่กับพระเจ้าและอยู่ในสวรรค์นะฮะชีวิตนิรันดร์ของเราเนี่ยสำคัญมากกว่าสถานที่นะนะเราไปอยู่กับพระองค์แน่นอนนะครับอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ
สิ่งที่เป็นอุปสรรคระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าก็คือการที่เราไม่ยอมให้พระเจ้าเป็นพระเจ้าตามความเป็นจริงและด้วยเหตุฉะนี้เองพระองค์จึงแสดงถึงความรักความเมตตาด้วยการให้โอกาสแก่เราและการให้โอกาสแก่เราเนี่ยพระองค์ทรงสำแดงผ่านพระเยซูคริสต์พระเจ้าต้องการให้มนุษย์ทุกคนเนี่ยสามารถได้รับความรอดเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกและต้องการให้ทุกคนนั้นได้รับความรอดฉะนั้นอะไรอะครับที่จะเป็นสิ่งที่ยุติธรรมที่มนุษย์ทุกคนเนี่ยจะสามารถที่จะได้รับความรอดได้นั่นก็คืออาศัยความเชื่อไม่ใช่อาศัยการกระทำฉะนั้นพระเจ้าจึงให้โอกาสแก่เราในการที่จะเข้าสู่ความรอดฉะนั้นความเชื่อของเราจึงไม่ได้เป็นความเชื่อที่คนอื่นบอกว่าเรางมงายแต่ความเชื่อของเราเนี่ยมาถึงจุดที่เราเรียกว่ามันเกินเหตุผล มันเกินเหตุผลแล้ว ฉะนั้นเราไม่สามารถใช้เหตุผลในการจะมาถึงพระเจ้า ฉะนั้นเมื่อมันเกินเหตุผลเครื่องมือที่จะไปถึงก็คือความเชื่อพระเยซูคริสต์จึงเป็น object พระเยซูคริสต์จึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องรับเข้ามาว่านี่คือความเมตตาของพระเจ้านี่คือพระลักษณะของพระเจ้านี่คือสิ่งที่พระองค์เจ้าได้สำแดงด้วยการสิ้นพระชนม์แล้วฟื้นคืนพระชนม์เอาชนะความตายพระเยซูคริสต์สำแดงความจริงให้เรารู้ว่าความจริงคืออะไรพระองค์ทรงเป็นความจริงอันนั้นแล้วเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถที่จะรับพระเมตตาของพระเจ้าโดยการที่เชื่อแล้วการเชื่อเป็นฤทธานุภาพที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราออกจากความบาปกลายเป็นคนชอบธรรมเราเป็นคนชอบธรรมไม่ใช่เพราะเราดีครับไม่ใช่เพราะเรามารู้เรามีสำนึกแต่เป็นเพราะว่าพระเจ้าได้ทรงโปรดชำระเรานะครับความปิติยินดีของพระองค์ก็เข้ามา เรารู้ได้ยังไงอ่ะ ก็ดูสิครับชีวิตมันเปลี่ยนครับไม่ว่าจะเป็นกิริยามารยาทนะครับความเรียบร้อยความสุขุมการนมัสการพิธีการอะไรต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าเราได้รับพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงมันไม่ใช่เกิดขึ้นจากสมองไม่ใช่เกิดขึ้นจากอารมณ์แต่มันเป็นสิ่งต่างๆที่พระเจ้าได้ทรงโปรดส่งมาให้เราเป็นเครื่องยืนยันนะครับฉะนั้นมั่นใจไหมมั่นใจครับเพราะในในขณะที่เราไปนมัสการเนี่ยเราก็ได้รับสันติสุขเราได้รับความอบอุ่นเราได้รับการกอดนะจากพระเจ้า ถ้าในโลกนี้พระเจ้ายังดูแลเราอย่างนี้ ไม่ต้องห่วงครับ ชีวิตในโลกหน้าชีวิตหลังความตายพระองค์รับผิดชอบเรามากกว่านี้อีกครับ